الحمد لله، الحمد لله.
สนับสนุนโดย ร้านหนองจอกอควาเรียม จำหน่ายอุปกรณ์ตกปลาทุกชนิด ใกล้สุเหร่าหะยีมีนา หนองจอก 029883047
กลับมาพบกับช่วงแรกของรายการของเรานะครับในช่วงของท่องไปบนผืนน้ำ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับฮัจยีริดวานโตมางี ผู้ที่เป็นบุคคลธรรมดาธรรมดาไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรมากมาย แต่การที่เราจะเป็นมุสลิมที่ดีได้ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง หรือมีชีวิตที่โลดโผนอะไรขอเชิญทุกท่านไปพบกับเรื่องราวธรรมดาที่ไม่ธรรมดาของฮัจยีริดวานโตมางีได้เลยครับ
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله.
เราจะได้ยินเรื่องราวของคนที่มีประวัติชีวิตโลดโผนพบเจอกับเหตุการณ์ลำบากลำบนแสนเข็ญในชีวิต แล้วก็ฝ่าฟันมาได้ แต่ในความเป็นจริงแล้ว บุคคลเช่นนั้นก็เป็นเพียงคนส่วนหนึ่งของสังคมเท่านั้น คนส่วนใหญ่ในโลกนี้ ก็จะเป็นมนุษย์ธรรมดาธรรมดา ที่มีเรื่องราวชีวิตธรรมดาธรรมดา ไม่ได้พิเศษผิดแปลกอะไร แต่ความธรรมดาของบุคคลเหล่านั้น จะกลายเป็นความไม่ธรรมดาทันที ที่เขาได้นำเอาอิสลามไปใช้ในการดำเนินชีวิต เรื่องราวของฮัจยีริดวานโตมางี ก็เป็นหนึ่งในเรื่องของคนธรรมดาเหล่านั้น
การเดินทางไปทำงานไปเย็นวันอาทิตย์ แล้วก็กลับมาเย็นวันศุกร์มาถึงบ้านก็วันกลางคืน การเดินทางของผมมันก็ลำบากมากๆแล้วนะเพราะอยู่หนองจอกนี่ไปทำงานอยู่ที่สี่พระยา แล้วก็การกินอยู่อะไรอย่างเงี้ย ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นเพราะว่ามีร้านอาหารมุสลิมขายอยู่ในบริษัทเรียบร้อย และผมทำงานอยู่กับต่างชาติมันก็ไม่ได้ยากอะไรมาก สบายๆแต่ผมอยู่ใกล้ๆมัสยิดฮารูน ที่ผมทำงานนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นการกินอยู่ก็มีร้านอาหารอิสลามอยู่2ร้านก็เลือกกินสบายๆ
วัยหนุ่มของหลายคนมักจะหมดเปลืองไปกับการแสวงหาความท้าทายของชีวิต แต่ฮัจยีริดวานกลับเลือกที่จะถอยมายังบ้านเกิดที่หนองจอก เพื่อที่จะได้ทำหน้าที่ของการเป็นลูกที่ดีได้เต็มที่
เพราะว่าที่ผมกลับมาจากการทำงาน5วันแล้วเนี่ยผมต้องกลับมาเสาร์อาทิตย์เนื่องจากการว่าพี่ทุกคนเขาไปทำงานกันหมด เพราะผมเองเป็นคนที่6เป็นผู้ชายคนเล็กกับเพื่อนแล้วก็ต้องกลับมาดูแลทางบ้านก็เนื่องจากการว่าพ่อพี่ๆเขาโตก่อนเขาก็ไปเรียนมี ไปทำงานมีทั้งหมดแล้วมีครอบครัวบ้างแล้ว ทีนี้ผมเองก็ต้องกลับมาทำเพราะอยู่ไป จนครบ2 ปีแล้วก็ผมก็ทำตัวอย่างนั้นอยู่แล้วก็ ลาออกจากงานก็กลับมาอยู่กับ พ่อแม่อยู่กับยอกะมะ ที่บ้าน แล้วก็ ทำงาน ธุรกิจอะไรบ้างเล็กน้อยก็ ผมตอนนั้นยังไม่ได้แต่งงานผมก็กลับมาอยู่ทำงานในบ้านนั่นแหละส่วนใหญ่แล้วผมจะทำไร่ทำสวนทำนาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายไป
เมื่ออาชีพเกษตรกร ไม่สามารถเลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้เต็มที่ ฮัจยีริดวานจึงต้องหาอาชีพอื่นมาเป็นรายได้เสริม
แล้วก็มาอยู่มาวันหนึ่งผมก็ได้ ดูตัวเองว่ามันจะทำนานี่มันจะไม่ไหวแล้วสมัยนั้นมันก็ลำบากหน่อยคือว่าข้าวของมันแพงหลังจากที่ได้ผมได้ทำนาไปประมาณ2 ปีผมก็หันมาซื้อรถมาทำธุรกิจอะไรบ้างแล้วก็หันไปวิ่งรถ หาลำไพ่บ้างว่างั้นเถอะว่าหาลำไพ่บ้างได้ประมาณอีกสัก ทำนาไปด้วยอะไรไปด้วยแล้ววิ่งรถได้ประมาณสัก 5-6 ปี ผมก็เลิกนาแล้วก็มาวิ่งแท็กซี่ปลายดำอย่างเดิมผมก็วิ่งได้ประมาณ 5-6 ปีผมก็ เลิกเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นอีก
الحمد لله الحمد لله الحمد لله.
บางครั้ง การดิ้นรนแสวงหา ก็ไม่ได้ทำให้เราได้พบเจอกับความสุขเสมอไป การย้อนกลับไปสู่สิ่งที่ธรรมดาสามัญที่สุดในชีวิต ก็อาจจะทำให้เรา ได้พบผ่านกับความสุขยิ่งกว่าก็เป็นได้
ผมก็ได้วิ่งรถไปประมาณ5 ปีผมก็ได้เลิกไปก็มีรถอยู่1 คันผมก็ได้ย้ายมาอยู่ที่ บ้านภรรยาที่ลำไทรแห่งนี้ แล้วก็มาปลูกต้นไม้มาเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ทุกอย่างผมก็เลี้ยงไปเรื่อยๆขายไปบ้างกินบ้างเหลือจะกินก็ขายไป
การใช้ชีวิตไปกับการทำเกษตรก็ออกจะดูมีความสุขไม่ใช่น้อย แต่ในฐานะพ่อ ฮัจยีริดวานก็ใส่ใจและให้น้ำหนัก กับการดูแลอบรมให้ลูกๆได้มีความรู้ศาสนาก่อนสิ่งอื่น
คือความตั้งใจของผมนั่นคือลูกทุกคน จะต้องส่งเรียนศาสนาทั้งหมด คือคนแรกเรียนจบม.3 แล้วก็ไปเรียนศาสนาได้2 ปีแล้วก็มาเรียนราชภัฏ และคนที่3คนที่2ก็จบจากนพ.จบม.6 แล้วก็ไปเรียนทางด้านศาสนาที่อิสลามยะลาคนที่2คนที่3ก็เหมือนกัน คือลูกทุกคนนั้นผมจะส่งเรียนศาสนาทั้งหมดจะเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องการทำงาน
الحمد لله الحمد لله الحمد لله.
คือผมได้ย้ายมาอยู่ที่นี่ก็คือมาอยู่ ริมคลองลำไทรก็ได้ใช้น้ำในคลองลำไทรนี้สูบข้าวทำบ่อปลาและรดน้ำต้นไม้ได้เลี้ยงปลาที่อัลลอฮ์ได้ให้มาอยู่ตรงนี้ก็คือว่าผมก็ขอขอบคุณอัลลอฮ์อย่างสูงเลย คือต้นไม้ที่อยู่ด้านหน้าผมเนี่ยคือว่าผมก็ได้ใช้ในคลองน้ำในคลองลำไทรเนี่ยได้รดน้ำ ตลอดถ้าไม่มีน้ำตรงนี้ผมก็คิดว่าต้นไม้ที่อยู่ ข้างหน้าผมนี่ก็คงจะไม่มีให้เห็นเพราะว่ามันก็เฉาตายกันไปหมด และอีกอย่างหนึ่งคือผมก็เลี้ยงปลาบ้างแล้วก็ได้สูบน้ำในคลองลำไทรเนี่ยที่อัลเลาะห์ให้น้ำมานี่ก็ คือได้สูบน้ำมาใส่บ่อปลาและเลี้ยงปลาได้ กินกันอยู่ทุกวันนี้ อัลฮัมดุลิลลาห์
หลายคนดิ้นรนต่อสู้ เพื่อก้าวไปสู่การประสบความสำเร็จ ความมีหน้ามีตาในสังคม แต่หากเรามองย้อนกลับมา แล้วตั้งคำถามว่า ความสำเร็จมากมายที่หลายคนต้องการในโลกนี้ มีค่าอะไร เมื่อเทียบกับสวนสวรรค์ในโลกหน้าอันถาวร และความสำเร็จในโลกหน้า จะเกิดขึ้นได้ ก็จากการที่เรานำอิสลามมาใช้ในทุกขั้นตอนของชีวิต ความจริงแล้วไม่ว่าจะเป็นคนธรรมดาหรือเป็นมหาเศรษฐี เป็นผู้ทรงคุณวุฒิหรือไร้คุณวุฒิ ก็ไม่ส่งผลใดๆเลยในโลกหน้า การนำอิสลามมาใช้ในการดำเนินชีวิตต่างหาก ที่จะเป็นตัวกำหนดสถานะที่แท้จริงของเรา